โอ้โหไอ้นาง เออ สาธุสาธุสาธุ โอ้ พ่วงเออ เอาชามนี้เลยนั่งเนอะ ไม่ต้อง หยุดให้ได้หยุดเกิดเลย มันวิธีหยุดเกิดได้ อย่างหลวงตาเนี่ยเข้าเหมือนกัน ที่มันจะเข้า อ้าวรับอย่าสั่งไปเอามาอีกคนนึง กินให้หมดเลย อ้าว อ้าว เออเอา เอาเต็มที่เลยอย่ากินหยอกหยอกอย่ากินหยอกหยอก กินแห้งๆกินแห้งๆ เออเป็นไง สาธุ อ่าเดี๋ยวขั้นตอนตอนนี้ลงถึงกระเพาะยาง เออไอ้ตรงไหนมันเต็มอยู่ตรงนั้นแต่เลยสะดือยัง ถ้าเลยสะดือเรียบร้อยเลยเพราะเลยสะดือมันจะถึงถ้ำพญานาคที่พุทธเจ้าอธิษฐานอธิษฐานเราลอยฉากไป ที่แต่เลยสะดือไปมันจะเป็นถ้ำ มันจะเป็นถ้ำมันจะเวิ้ง แล้วตรงตรงนั้นนะความรู้สึกตรงนั้นจะไม่มีลำไส้ ตรงไหนไม่มีลำไส้ดูตรงนั้น ไอ้ตรงไหนเปลี่ยนแปลงไม่ได้ดูตรงนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงได้ตรงนั้นมันเกิด ไอ้ที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้คือไม่เกิด ดังนั้นจิตตรงนี้มันจะเข้าไปข้างในไปจนถึงที่เจ้าเกิด
อืม
จิตเดิมแท้
อืม
จิตเดิมแท้เรามาจากความว่าง และมีวิญญาณเกาะปั๊บถึงมาเป็นรูปร่างไอ้นางนี้
อืม
แต่ตอนนี้ไอ้นางนี้ก็อยากจะรู้ว่าฉันจะเกิดหรือไม่เกิดเกิดมาแล้วไม่เป็นไรแต่ตอนนี้จะดูว่า ตอนนี้จะเกิดหรือไม่เกิดก็ดูในน้ำเย็น ต้องความเย็นสุดท้ายอยู่ตรงไหน ถ้าอยู่ตรงไหน ชัดเจน ตายแล้วจะเกิดได้ไหมไปอยู่ไหม ไม่เกิดอยู่ตรงนั้นเลย
อืม
ตรงไหนไม่เกิดไปอยู่ตรงนั้น เหมือนนกเข้ากรง นกเข้ากรงมองเห็นได้แต่บินออกไม่ได้ เออนกเข้ากรงได้ยินเสียงเพลงได้ก็ไปไม่ได้เออเพราะว่าหนึ่งพระพุทธเจ้าท่านไปเจอจิตที่ไม่เกิด ถึงท่านประกาศมา ตอนที่จิตท่านเกิดท่านไม่ประกาศไม่ใช่มันหลวงปู่ดูลไม่บอกว่าจิตมันอยู่ตรงไหน ที่แท้จิตเราอยู่ตรงนี้เพราะหลวงปู่ดูลองค์เดียวถ้าว่าจิตปรุงออกนอกเป็นทุกข์ จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นมรรค ตอนนี้เขาเรียกดวงตาเห็นธรรม ดวงตาเห็นธรรมบางคนนี่ดวงตาเห็นธรรมมันเป็นยังไงแต่ตอนนี้ไม่ชีทางนี้ก็เห็นแล้วเห็นอะไรเห็นความเย็น และตาที่เห็นความเย็นไม่ใช่ตานี่นะ นี่เขาเรียกดวงตาเห็นธรรมนี่นะเฮ้ย ตา ไม่มีวิญญาณ ไม่มีวิญญาณก็คือไม่มีขันธ์ห้า ท่านเองเหมือนหลวงปู่ดูลบอกว่าเห็นจิตกายหาย เห็นจิตกายหายตอนนี้เป็นไงเหมือนแม่ชีเห็นน้ำเย็นเนี่ยในท้องแม่ชีตับไตไส้พุงเยอะแยะแต่ก็ไม่เห็นเห็นแค่รู้สึก
อืม
นะรู้สึกเท่านั้นเองจะไม่เห็นอันนั้นตับไตไส้พุงไม่เห็นเพราะจิตเราไม่มีลำไส้
อืม
โอ้ กายนี้เพื่ออาศัย เพื่ออาศัยกายเพราะมีชีวิตอยู่
ค่ะ
แต่เราต้องรีบไปเลย เนี่ยมัน
เขาคือมาเอามันเป็นเท่า
เนี่ยอันนั้นก็เพราะอันนั้นแล้วแต่ คือจิตจริงๆบางคนบอกว่าแม่ชีโยมผู้หญิงเนี่ยบรรลุธรรมไม่ได้ เพราะตายภายในเจ็ดวัน อาตมาก็อยากจะรู้ไอ้คำว่าแปดวันแปดวันอะไร เนอะ แปดวันมันเป็นอะไร เออเขาพอตายวันจันทร์ก็เจ้าก็ตายวันอาทิตย์ทีนี้
<laughs>
ใช่ไหมตายภายในเจ็ดวัน แม่คนพูดนะ
ค่ะ
ถ้าศรีธนนชัยมันยงตาเนี่ยตีแตกแต่หลวงตาต้องเอาหลวงตาไปตีแตกเลยหลวงตา เขาเรียกสมาธิสั้น
ค่ะ
คิดเร็วทำเร็ว ถ้าสมาธิยาวต้องประชุมปรึกษา
ค่ะ <laughs> สาธุค่ะ
อ่าได้โชคดีโชคดี
ปฏิบัติ